ปลาธรรมดาเพิ่นบ่กินเด้ กินปลาขะแยง
โอ้ผักตัวนั้น
คือว่าเอาอัน
อันไหน
อากาศอันหยังก็ อากาศแล้วมาตุ่มกับ ลาบเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวลูกเฮ็ดจัดการได้ไหมสม
เฮ็ดเลย
ลูกสิจัดการบ่เฮ็ดเลยบ่ได้ลูกแม่มันไกล
เฮ็ดอยู่นี่
บ่เฮ็ดซุมนี่
ยายสุกแล้ว
เฮ้
ล่ะ
ว่ายายสุกแล้วว่าเฮ็ดเลยบ่ได้
เฮ็ดโคกกลางนี่ล่ะ เฮ็ดบ้านโคกกลางนี่ล่ะ
กลับบ้านบ่แม่ กลับบ้านบ่มีเงินค่ารถเงินค่ารถบ่มีว่าซั่นมีแต่สั่นกูรถ
เออ
โหหลายตัวเด้
6-7 ตัว
6-7 ตัวมันน่ะ
ไงบ่
ว้ายมีแต่เฮ็ดอันเฮ็ด
ตัวละ3 โล
ออกลงใส่ออกลงหนองเลยบัดนี้
ปลาจุ ฮะ
ลงหนองเลยบัดนี้ มันขังไว้ใส่
บ่ค้างแล้วตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
โอ้ยคือบ่มาปล่อยยักษ์ตนว่ะ
โอ้ยกันเจียวมากมันก็ปวดเนาะจากเขาก็เก็บอยู่เนาะจาก
แม่
บ้านกันเฮ็ดปลาจุ่มแม่แม่ถม
เออ
เออ
ปลากระโหเขาเฮ็ดปลาจุ่มเลยแต่เก่า
เออไปเอายักษ์ตัวเลย
เดี๋ยว
ปลาจาระเม็ด
เดี๋ยวสิไปเบิ่งบุ
สองตัว ไปซ้อมมึงนะเพิ่นได้แม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
โอ้ย
เออ
อันซองมึงซื้อแต่ลงตมบ่ลง
ไปกับห้าวเนี่ยเราก็คอยจานรอบว่าบ่ได้เอาชุดมาพะนะ
บ่
ไปเอามาอยู่นั่นนะ คือมันมาโลด
เดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวผมสิจัดการจ่ายดอกเอามาโลดแม่
นี่คือบรรยากาศ บ้านนอกเข้าครับในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ บ่มีหม่องไปบ่มีหม่องอยู่กะทงไฮ่ทงนาบ้านเฮากะบ่อึดนะครับบ่ต้องไปยุ่งบ่ต้องไปวุ่นวายในเมืองนะครับ
อยู่บ้านนอกก็บ่
อยู่บ้านนอกแบบนี้นะครับ
อยู่ชนบทก็บ่เอิด
ครับอยู่แบบนี้กินแบบนี้นะครับใช้ชีวิตแบบนี้ สบายครับ
กำลังสิว่าไก่ลาบไก่น้อย
ครับ นี่คือบรรยากาศ ลูกแพรเพิ่นก็บริหารจัดการของเพิ่นอยู่หั่น นั่งอยู่หั่นละ
ฝีมืออยู่แล้ว
เพิ่น เฮ็ดแนวกินแซ่บครับ
ตอนบ่ทันเมาเด้อ ตอนเมาแล้วก้อย
<laughs> ตอนเมาใส่ปลาคอดิบๆก็กินติ
อย่างเดียว
หวานปวด จะนุ่มๆก็บ่พอกันเนาะจะได้ไปล่ำน้ำอยู่ บัดอายุพอ32 33ปีแล้วยังมาพอ
จานเอานี่มาให้นะเอาถังน้ำให้นะ
ทุกคน
นั่นน่ะอยู่ข้างเตาน่ะ
น้ำล่างคือ
น้ำลาย เอามาพี่เอาขึ้นมาพี่ มานี่นะ
มันหล่นเกลี้ยง แสดงว่ามันออก
โอ้โห
พูดภาษาอังกฤษเป็นไหมไม่
เฮ็ดแบบละเอียดเด้อ ถ่ายจังหน่อยเด้อพ่อ
ว้ายเอาเลย
แบบละเอียดที่แบบ
เล็บมือเลย เดี๋ยวเมษาแล้วจะมากินปลาเข็ง อย่างมากินไง
อยู่สาลูกก็สิบ่ได้ว่านอยู่นั่นล่ะ
เออครับมันบ่ว่างก็ หลังจากเมษายังมากิน
บ่แม่นว่างเดี๋ยวพอได้ว่านพอได้ว่าน
บุญบั้งไฟก็ได้ คุมบ่ได้ฮ้อนบ่
กำลัง
บ่นี่แหม
จับหน้า
กลางผ่านี่แหม
ไว้ออกหัวหน้าหัวจะได้หน้าหัวบาง
เอาหมวกบ่ โอ้ย บอกหน้าน้อยหนังบาง
จะคุยนะ คุยนะแห้งนะจนแหลม
บักใหญ่บักใหญ่บ่มีค่อย
บักใบบ่
บักใหญ่
ใช้ภาษาแบบ ศิลปะนะครับ
ผู้ดังเดียว
บักผู้นั้นเดียวบักไปบูใส่บ่มีตื่น บูไหนไม่มีกลัว ขอให้ผู้ใดบู ว่านี่พักก็คือต้อง ลวกด้วยไหม
แม่นกระแสบแล้วเนาะเดี๋ยวผมมันเป็นสูตรของผมอยู่
เออนี่ไม่พัดเด้
บ่ผัดแต่ว่าสิลวกนั่นแหละแต่ว่า
นี่หนึ่ง
ต้มน้ำเดือดๆเราจุ่มลงไปเราขึ้นได้จาน
มันค่อยหวาน
แม่นครับ ไปลวก
โอ้กระนำมันหนึ่งก็ได้เดือดๆนะ ใส่เข้า
ผู้ใดว่าหั่นพ่อหยังก่อน
ฮะ
พ่อหยังก่อน
มันคือบิดเร็วอ้าวแต่มันเป็นยังไง
มันบักแดงเนาะเราไปอยู่
ไปอยู่กรุงเทพโดนเตะ
ในโครงการเฮาคือเงียบแท้
โครงการนั้นหมูป่าหมู เดี๋ยวยังจัดมา
เดี๋ยวมือไว้
มื้อนี้มาลาบไก่หน่อยกัน
ลาบไก่ก็ได้ครับ ลาบนกนั่นล่ะ
รู้ไว้ของเขาแน่นะถ้าบอกรู้มา
ไปก็คือกัน
<laughs> ยามบ่มี
มันถือบ่
อ้าว
ถือสโลกไผมันเลยโอ้
อันนี้ก็ดี
คือขี้ตาคุ้ยใช่บัดนี้
<laughs>
โอ้ย
อย่าวิจารณ์ห้ามวิจารณ์
อาฟะอยู่ว่ามัน
เออ พอถึงน้ำร้อนแล้วก็หายนะ
แน่นั่นล่ะ
นี่หลวงพ่อองค์นี่มา ถึงจะบ้านยังหน้า ยังหน่อยเดี๋ยวนะ
ยังล่ะ
อยู่หน้าเม่ม
ไอ้ไข่บ่
หลวงพ่อรับแจกรุ่นไหม อยู่หน้าพ่อเขาตายเสียไหมอยู่หน้าเม่มไหม บักรถของน้ำมันจะมาเทอีกแล้วเนาะ
ใส่ละใส่ละ
มันกินบ่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกไปไกลๆ โอ้ย บรรยากาศสิบ่ดี
นี่ตรงนี้ละหาดลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งให้กบแง่ดิ
โอ้จะเฝ้าเท่นี่เด้อ
ลงกวงบ่ เราได้รู้เลย เจ้าผันมันเนาะมันคักว่ะคุณก่อนน้ำมันไหม
นั่น เออ ได้รถ
เจ้าเขาไปตัดเทียบเป็น
แล้วหนัง
ชุดตัดคุณแล้วเลย
วันละแล้วเลยแหละ ว่าบ่ประทับใจบ่ได้ก็บ่แย่
เพียดนะไม่อยู่รถทัวร์
ไม่เอาเนี่ยลงเอา
ของเพียโอ้ย
รถเพียตัวนั้นรถ
อาจารย์ให้รถเพียแล้ว
เจอรถขี่ได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
เอาลง
รถเพียไหม
รถเพียดิเพียแก่
ว่ารถเพียวะนะ
โอ้
โอ้ย
ผมไปเบิ่งใน YouTube แหม
จะบอกว่าเขาจะเทเพียนี่ก็ยังบ่เท บอกเพียมัน
เนี่ย จานว่าการกล้วยเด้อพอโอ้ยเจ้าไปหนึ่งเขาอย่าดึงไหนเลยพี่เขาเตรียม
โอ้ย
เอาก้านกล้วยก้านกล้วยเอากล้วยหยังก่อน
กล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
เอายาวกล้วยอีอองติ
เอากล้วยยี่หวงกับกล้วยน้ำว้าเดียวกัน
บ่เอากล้วย บ่เอากล้วยอันอีสมบ่
กล้วยทุรานบ่เอา เพียมานะ
เบาๆแล้ว
อย่าไปเบา
หามือหาขึ้นเนาะ
เจ้าวะ ไปยังว่านั่นเคลื่อนข่อยมากก้อนสิไปเป็นเพชรบูรณ์ก้อนสิไปร่มสาข่อยเอาคือบ่เห็นได้ไหม
หามือหา
ลามปลาไหลอันใส่บงไม้ไผ่เห็นบ่เอามื้อนั้นก่อนพอใช้ไปให้กิน
แม่นครับ ไป
เอาไปหม่องหน้าตอน
แล้วหลามบ่
บ้องม่องหนึงเด้ ไปกินแล้ว
ผมเมาวะ ผมบ่ได้กิน มันต้องใส่กะทิได้จาน ต้มไป
ใส่ก้านกล้วย
เจ้าต้มหม้อน้ำมันปลาแดกไป
นี่เหรอ
เอาลง
เอาเนี่ยมาลง
เอาเนี่ยตัวนี้ไปลงไอ้
นี่แหละครับก้านกล้วยที่ฟักใส่ ไก่ลาบไก่
ไก่ลูกแพ
ไก่ลูกแพร่นี่ครับก้านกล้วย
ลงไก่หน้า
ไก่นาไก่
อาหารป่า
ไก่หน้าไก่หน้า
นา
ลงไก่หน้า
อาหารป่าอาหารป่า
อาหารปลาอาหารปลา
อาหารป่า
ครับ
ไก่นาตาฟาง
เขาสีตาย
ส่วน
เอา พอเชียดอันนี้มาเนี่ย
มันจังสิมีหุ้นส่วนอันเฮ็ดผู้เดี้ยวมันบ่
เด อ
เอ
นั่น
อจังซั่นได้ไหม
นี่วิธีเฮ็ดนี่เด้อ
เฮ็ดกล้วยอันเฮ็ดอัน ก้านกล้วยบ่
แม่น
มันต้องมีหุ้นส่วนใส่กันเฮ็ดหยัง
ให้มันควรจะคือเมียกันหางเลยเนาะ
บ่แม่นมีหุ้นส่วนมันจังค่อยว่ามันจังค่อยมีส่วนรวม
ส่วนรวมส่วนรวม
ครับ
ส่วนมันบริษัทใหญ่
เออจังมีส่วนรวม
อันหุ้นส่วนแล้วก็จำกัดโดนได้บัดนี่
เออ
หุ้นส่วนจำกัดบ่แม่นบ่อาจารย์ ต้องปอกเปียกมันดอก
พ่อวะ
ไปพอซ้ำนี่
บ่พ่อเดี๋ยวไม่ใช่หมามากินนั่นนกเด้อมันเอากินไก่เด้อมัน
พูดขี้เคียงให้กันกินได้ที่ เดียวจ่อยน่ะนะมันรู้ผู้ใดลงซ้ำมันเก็บปลาบ่แม่นเก็บอันนี้
โอ้ยบักหำมันก็ทำบักหำเนาะ
มันต้องโอ้ยกับบ่ส่วนนั่นซุ่มจังซุ่มไอ้เขียวไปจังซี่นะไปเก็บซอยนะ
มันอยากมีส่วนร่วม มันบ่
โอ้
คนละแก๊ง
ที่
เขาสุปลาดิ
ดูปลา
อยู่หน้าเขา
คนละแจ้งคนละแจ้ง คนละแจ้งเลย
ฝากใส่เลยตัวนั้น
นะครับ
ฝากใส่เลยนะ ก้านกล้วย
ลาบนกกับการกล้วยถือกันดี
นี่ดูนี่
นี่ไปเบิ่งอันนี้อยู่
โอ้ยมันว่าสิเอาน้ำลอยนึงนี่ ไปให้มัน200นี่ อันนี้มันทำอันแม่ทำ
ได้ มีปลาควายไงวะ
นี่
พี่นั่ง พี่นั่งมีปลาควายไงวะ ละ ปลาธรรมชาติ
เอาหนมอันกะละมังห้อง
โอ้พอดี
โอ้ปากโห่ไหม
มา
ตัดกันแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไทย
โอ้เนี่ยใส่หยวกกล้วยนะครับ
เดี๋ยวล้างดีๆก่อน
ฟักใส่หยวกเนี่ยเพื่อนมาฟัก
ล่างออก
ไอ้กาดกล้วย
ก้านกล้วยฟักใส่ก้านกล้วย
เอาปลามาล้างพี่พ่อม เอาปลามาล้างพ่อม
มันบ่มีแห้ง
ล่างกระมังใส่ปลาต้น
ล้างบ่ออกว่ะ ล้างบ่ออกว่ะ
ตั้งหัวมันต่อ
บ่มีแห้ง
เวลาเครื่องให้
นี่ปลากระโห้ครับสีเบิ้งอยู่ คน โอ้
มันจะเอาลอยเดียวพนะให้มัน200มึงปานนี้ได้ไหม
น้องเพ
น้องเท่าจอยนี่ล่ะบอกน้องเบาอยู่เดียวนี่ละ
น้องมัน น้องลูกแพ้เอา
พูนปลากระโห้ยักษ์
ปางหวยหน้าปางหวยหน้า
อยู่พุ่นสี่ตัวอยู่
เอาไปเทนะไปเทไป
ปลาหยังกระโห้
ปางหู
เฮ็ดเจียวห่อนเด้อดิเด้อ
เอาเห็ดเลยอันนี้มาเห็ดตก
ในขอนแก่นครับ
บอกมันอัดน้ำแข็งไว้
เออบอกมันอด ไม่มีถังน้ำแข็งบ่ล่ะ
นี่ฟักแล้วครับพี่น้องฟักแล้วครับนี่ จะได้กินลาบนกแล้ว ลูกแพรก็มาแล้วครับไอ้ไหมก็มาแล้วที่
ใช่กับมาแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่
<laughs> ลูกชัยก็มาแล้วที่
ไม่ใช่
หลวงชัยก็มาแล้วที่
แต่ว่ามันต้องมีแนวกระซิบด้วยนี่ผมยังในลงมาพี่นี่
เออ มีไพ่กับซิบเหรอ
งานครับผมยังในลงมาพี่
ขัวลาบตัวไปที่นี่
ทำการคนครับ
มนุษย์ดิ
คน
นี่ โอ้ เนื้อ ถือน้ำห้อนเนาะ
เฮ็ดขวมลงสางมัน โอ้ยออกมานะ โอ้ยเอาอยู่ก็ดีเด้อล่ะ เอาบ่ได้หรอกนาค่อยขบสิซัวสีขาวได้เนาะ พูดแล้ว กะกันได้อยู่เด้อ
ใส่แว่นน้ำทีนี่
บ่ได้อยู่
ใส่หมวกเข้าไปเออนั่นน่ะ ฟักใส่ไหไว้เขาก็หูดอกว่าเป็นลูกแพร
แม่นอยู่ฟังเสียงเว้ารถ
<laughs>
เสียงเว้ากับปากการไหม นี่เหรอ
เออ กับล่ำบ่
เออกำลัง
ทั้งล่ำมันเห็นเรากินยังคักได้เลย
แม่นอยู่
ถ้าลูกแพรอุไรพรเฮ็ดไลฟ์สด ร้องเพลงกับไหมไทยนี่สิมีผู้ซื้อบัตรบ่นอ พี่น้อง FC
คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อ
ผู้ใดที่ซื้อบัตรก็คอมเมนต์มานำเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ล่ำถ่ายทอดสดไลฟ์สดเพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีงาน งานเขายกเลิกหมดก็เลยสิเฮ็ดไลฟ์สด กันนะครับ โอ้ฮ้อน น้ำมะขามป้อมใส่ต้มใส่ตั้งทานที่นี่ นี่ลาบ
การมีบ่เนาะ ที่บ่ได้เนาะ
นี่ลูกสกชาติทานเฮาหั่นน่ะ เอี้ยนบักขามเปียกเฮามีบ่
มันสิมีอยู่
โอ้ยอย่าวางสั่นจังซี่โเสียกินให้แซ่บๆเลย
มาเวอร์เยอะติ
เวอร์เยอะ
กินให้แซ่บๆเลยล่ะ
กดเลยเฮา
อย่าใจฮ้อนเด้อไหมเด้อ
บ่ได้ฝ่าน้ำผู้ใด
เอาโทษครับผู้ใดนี่
พ่อ
บ่ได้ฝ่าผู้ใดดอก
เอาว่า
นี่แต่ว่าสิ ลองมันจะแก้วเด้อบาดนี่
ถูกใจโทรมา ครับ เห็นไหม
มีอันนั้นไหม
นี่อยาก นี่มาเวอร์นี่มาเวอร์มานี่
มาบาเบอร์
หมากมะเวอร์
นี่
นี่
อ๋อ
นี่หมากมะนาว
บาเบอร์
มะนาว
ตัวนี้หมากมะกรูด
เอามาเอา
มะกรูดโอ
ตัวนี้มะเวอ
เครื่องปรุง
้
ร์มะกรูด
มาทีนี้
ฮะ
อาจารย์บุญรอดเอาเครื่องปรุงมา
เดี๋ยวผมจะทำให้กิน
เดี๋ยวผมจะ
<laughs>
จังนั้น จังผมไปสอมผมไปเข้าไปสอมในรีสอร์ทเนาะโอ้ยนี่แต่อีหน้าตาดีๆ
นี่
เดี๋ยวพี่สร้างอันนี้เกลือ
มาเครื่องปรุงครบ เครื่องปรุงครบแล้วข้าวครัว
หมอปรุงไม่หมอ
เออ
ยังลูกจิตปรุงอยู่หรอก
ยัง
อ้าว
เดี๋ยวค่อยทำ
พริกพริกพริกเจ้าจะเตะแก้วเด้อ
เดี๋ยวดูลูกทำเอง
เออ
พ่อขยับไปก่อน
เออ
เอานั่นมานี่มาเดี๋ยวพ่อจะหาให้
เออโอ้ข้าวคั่วหวานลงแล้วพี่น้อง
เออ
มาที่นี่
เอาวางไว้ก่อน
มาที่
มีเท่าไหร่ใส่หมดเลย
ต้มผักโขดเราจะอุ่นบ่
เออ
ผักโขอุ่นไหม
อุ่นอุ่นอุ่นครับอุ่น
อุ่นสดอยู่อาจารย์บุญล้อมชอบอยู่ ข้าวคั่วมันอร่อยไหมเนี่ย
ชิมดูเอง
พอแล้วข้าวคั่ว
เอาไหมต้มแช่
พอแล้วมันก็หมดแล้ว
นี่นะ
เนี่ยใส่พริกทีนี้
เนี่ยต้มน้ำ
เดี๋ยว
ต้มปลาโค
โอ้โห
คนใส่เตาก็ได้น้อง
สุดยอด
ใส่หม้อนี่
หมอนั่นฮอดพุ่นน้ำสิบ่ออก
กันบ่ได้
คนที่นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาว่างไปดีกว่า เดี๋ยว แต่มันกับว่าคือบรรยากาศแนวนี้นะ
เขาเปิดร้านอาหารกันถอยแพ้ เปิดร้านอาหารกันเถอะ
เปิดว่าได้หรอกอาจารย์
เป็นยังไปน้ำเหล่าน้ำเบียร์มาเล่นปะ <laughs> เปิดร้านอาหาร เจ๊
กำไรไปหน้ามันก็
กำไรไปน้ำตะนันหมดเลยเนาะ
เออ
พาไปหาไปร้านอาหารลูกแพรนี่เพิ่นเลี้ยงดีขนาดครับ
ว่าไปเจ้าบ่ได้ซื้อเลยล่ะ
แรกๆสั่งจัก2 ขวด2 ขวดเอิ้นเพิ่นมานั่งนำที่นี่
แต่ว่าเบียร์ห้ามเบียร์กับเหล้าแดงห้ามเนี่ย
บ่แม่น พอนั่งนำอย่างน้อยนึงอ่ะไอ้แพ้ก็เอาเลย
เอาเลย
เอามาที่
เป็นเจ้าภาพเองเจ้า
แต่ว่า
เพิ่นเจ้าภาพเองจะบ่ยากบ่ยากบ่ยากจังว่าที่นี่
ห้ามเบียร์แต่ขนามเบียร์แพ้ทอนอย่างเดียว
ถอนเนี่ยเอาบ่วงเขาอยู่ใส่เหอ
เอาจากแล้วทับพี่แหละ
บ่วงเจ้าก็ตากบ่หันนี่เด้อยู่กับกะลั่นอยู่นำหมอนเด้
บ่แม่นบ่วงน้อยไหม เอาได้ได้ได้ บ่อย่างนั้นมันเดินขายหลายหมดเออบ่วงน้ำไอ้ไม้ไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เอาไว้หันแล้วว่าต้องก้นดอกใส่น้ำให้มันหน่อย
โอ้ วิธีปรุงเพิ่นเนาะ
อันนั้นก็เทใส่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
พวกน่ะ
ร่วมแล้วร่วมมิดแล้ว
โอ้เฮ็ดเป็นสุอย่างครับบ่ธรรมดาเด้
จังซั่นเมียสิฮักสิเนาะ
แม่น
นี่จากบ้าน
เรียกบ้านมาได้
บ่แม่นสีเด้เดี๋ยวเฮ็ดแนวกิน
นี่เขา
กินข้าวเขากินพะนะบ่แม่นสีเด้
ห้องปันนกนะ
กินรวยก็สิถูกเนาะกูว่า
ผมบ่เลยบ่มีหยังเขาอยู่นำกันพอ
แม่น
อยู่กับพ่อชัยอยู่กับพ่อไหมเนี่ยโอ้ยสุดยอด
กูทำนี่เขากินมื้อ
วันนี้ไอ้แพ้กับมาแล้วบ่
มา
พ่อไหมกับไอ้ไหมกับมาแล้วบ่
ไปกับบ้านเรา
ใช่ละ
ไม้ไส้ไหม
ไหมชัยสิบ่แม่นไหมไทยเห็นบ่
ไม้ชัย
ไหมชัย
เอาอย่าง
เนี่ยสูตรเมนู หม้อไฟ
สดร้อนๆหมอต้มยำหม้อไฟพะนะ
หายากกูดอก
เจ้าพ่อมันเนี่ย นี่เจ้ากัน
เอาเลย
โอ้
บายโมทีบาย
จับเลย
ฮะ
สุดยอด
คือไหม สมกับรอควายใช่ไหม
นี่มะนาว
เรือจอดอยู่
สุดฮะ
เขาท่า
เขาท่าบ่
ลูกโดด
โอ้ใส่ผักไปแล้วยิ่ง
อร่อยมาลีดอย
ยิ่งนัวตื่ม ยิ่งนัวตื่ม
ต่อไปนี้เจ้าคนลาบนะทีนี้
นี่แหละแนวเขาวิ่งหนีแนวไม่ได้กินต้มไก่อ่ะ
คนลาบที่นี่คนลาบ
คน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  ไปขึ้นมะขาม
โอ้ย
เอาตรงนี้ขยับขึ้นไปหน่อย ขยับไปนั่งกลางๆหน่อย
เอาพ่อ
อะไร เอาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยมันขายบ่ขาดแต่รู้เนาะมาให้
โวยายเขาทั้งท่าน
ว่ามันยังสั่นมันเคยมา
หอด
เขากินฮอด
แสดงเขาขึ้นฮอดแหละ
เขากินฮอดจะได้กิน
หมู่เดียวกันหมกสายเนาะ เราจะมาไงวะ
เป็นไรอ่ะ
อย่าเผางื้อขั้วอย่าเผางื้อขั้ว
มาลีดอย
เนี่ย ต้องทั่วถึงกันวะ
ตัวถึง
เดี๋ยวตนเริ่มมองเขากินเมื่อไรเนาะ
โอ้ไหม
ใส่เปรี้ยวอีกนิดหนึ่ง
นัวไหม เออใส่เปรี้ยวอีกนิดนึงใช่ไหม
แมนแมน
อืมโอเคได้ใส่มะม่วง
เอามีดมาให้แน่
<laughs>
ใส่มะม่วง ใส่มะเวอร์นะ
เปรี้ยวอีกนิดนึงใช่ไหม
เปรี้ยวนิดหนึ่งแล้วก็ ทุกอย่างมันลงตัวแล้วแค่ใส่ผักเข้าไปแล้วมันก็ลงตัวเลย
อืม
ใส่
ผู้ใดมาไปถ่ายเจ้ารถไถคน
ใบกูดเยอะ
ที่สะพาน
มะเวอร์
เขา
นี่แหละ
มันดีอะเนาะ
งาม
มันดีมันดีครับ มันสักหน่อยเนาะ
ใส่เลยใส่เลยครับ
เอาเทียบใส่ปากกับของตะกอนมือ
<laughs>
อ้าวเศร้า
ใส่หัวหอมยัง
มา
ใส่หอมหรอ
ใส่แล้วเรียบร้อย
สดดูเลยมันขมบ่เนี่ยมันมารีดอยบ่เนี่ย
สุดยอดเลยครับ
เอานี่บีใส่ก็ได้เด้อถ้าไม่ผม
อ๋อมันเขาหรือเปล่า
ไม่
เอามา
โค้งไปนู้นเลย
มานั่งสิมานั่งสิ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งถึงเวลากินแล้ว
มานั่งมานั่งไป นั่งในนน บ่
ขันเข้ามายุ่งใส่ดิ้งหน่อยซีดป่าพวกพี่เลย
เล็กหน่อยก็มีแต่บัก
ได้แล้วครับเอาใส่เลยทีนี้
นี่เนี่ยเอาลาบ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 
ลาบ
เอามาพี่สอนมาพี่
ผัก
เอาวันไหนแม่วันไหน
บวงมา
นะครับ
เดี๋ยวกำลังเอาลาบให้แม่แล้ว
เดี๋ยวไปส่งเลยสิ
แม่น
เดี๋ยวว่าไงบ่บัดนี้
จุดพักอันนี้
กินถ่ายอยู่นี่แหละ
ครับ
มีพักไม่จะน้อยไม่ใช่เดี๋ยวไปถึงพัก
อุ้ย
เดี๋ยวผมมาเศร้าผมเห็น
เอาของเขาเมียนำจักกองเนี่ย
แปลกๆผมเศร้าโอ้หางเลย
อาจารย์
โอ้ยผัก
แม่นครับ
ขี้นก ผักไส้ขี้นกกินกับลาบครับนี่
เอากล่องข้าวไปให้แม่ด้วย
จ้าเอาข้าวฮ้อนข้าวฮ้อนแกไปให้ด้วย
แล้วก็ใส่ ฮะ
ไม่เอาอันนั้นเอาไว้ให้กบเราที่มีแม่จังสี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแม่นบ่
เอา กินเข้าไปใช่ไหมพี่น้อง
มีหมูกับ
มาเด้อใช่ไหม
เออบ่ทาผมเลยบ่เดี๋ยวนี้
บัว
บ่ทา พ่อก็กินไปเรื่อยๆ
กินทาล่ะครับ
เอาผักเด้อ
ฮ้อน
แม่ผมจะไปส่งเขาแม่ก่อน นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปส่งเมียอยู่บรรลุตุนอีก
คุณแมน
ส่งแม่
แม่ใดคือเมีย
เอา
แล้ว
หลายแท้
กินก้อนที่นี่กินก้อนที่นี่
ดีมาก